ครับ นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะชวนก่อสร้างมาเล่นกันที่ทรายถนนนะครับ นี่ โอ้โห มีอะไรเนี่ยครับ ปั๊บ ปั๊บ เดี๋ยวเราจะมาขนรถลงนะครับ จากเทรลเลอร์นะครับ นี่ โอ้โห ยังรอครับ ปืน ตืด นี่ก็มาอีกคันนะครับ อันนี้ก็มีรถบด รถบรรทุก รถแม็คโครนะครับ ที่จะเอามาลงนะครับ อันนี้ก็วิ่งก็เลย ปืน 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 ตืด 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 ลงแล้ว เอาสองคันนี้ขึ้นครับ วิ่ง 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 โอ้ ตืด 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 บอลแล้ว รถไปตกแล้ว ปืน ตืด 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 เรียบร้อยครับผม นี่ ตืด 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 เดี๋ยวเราไปดู EP ต่อไปเลยครับ